นี่ไฟสว่างมากๆค่ะทุกคนถ่ายกลางคืนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยค่ะทุกคนเพราะว่าแสงจาก U-Rig สองร้อย ตัวเดียวเอาอยู่แน่นอนค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนทก็ออกมานอกสถานที่นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยแนทก็อยู่ที่สยามสแควร์เลยค่ะ
พี่
ฮะ
คลิปดีเสียงชัดเงี้ยเขาใช้ทีมงานกี่คน
พี่ว่าต่ำๆก็สาม
สามคนเหรอ
สามสิบ
สามสิบนี่คือถึงเหรอ
สามสิบพี่ว่าไม่ถึงหรอกเอาจริงๆอะเอาจริงๆอะเต็มที่อะกล้อง
อ่ะกล้อง
อะกล้องหนึ่งอะเดี๋ยวต้องมีคนถือไมค์
อ่ะถือไมค์
ถือไฟอะ
ไฟอ่ะ
จริงๆก็ถ้าหนักๆหน่อยอะถือพ็อปถืออะไรเอาจริงๆแม่งเยอะ
ไม่จริงอะทั้งคลิปอะแนทมีตากล้องแค่คนเดียว
ฮะไม่จริงอะ
ไม่จริงอ่ะ
จริงเพราะว่าตากล้องของแนทมีตัวช่วยดีๆอย่างเจ้าตัวนี้เลย U-Rig สองร้อย ที่มีไฟในตัวแถมมีหลอดไฟข้างในถึงสองร้อยดวงให้ความสว่างสูงมาก สามารถเลือกเปิดไฟได้สองแบบคือเปิดทั้งหมดแบบนี้หรือเปิดใช้เฉพาะส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างแบบนี้ก็ได้ค่ะมี dimmer ปรับสีไฟและความสว่างสามารถปรับอุณหภูมิไฟได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เคลวิน ไปจนถึง แปดพันห้าร้อย เคลวิน และยังปรับความสว่างได้ตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีช่องสกรูหนึ่งส่วนสี่มาให้สำหรับต่ออุปกรณ์ด้วยนะใช้ได้ทั้งกับกล้องแล้วก็มือถือแถมยังมีที่ยึดมือถือมาให้ในตัวอีกและตัวยึดมือถือที่เขาให้มาก็ยังสามารถยืดได้สูงสุดถึง สิบ เซนติเมตรมีช่อง hot shoe ให้ถึง สาม ช่องติดอุปกรณ์เสริมได้สบายมากและก็ยังมีช่องสกรูหนึ่งส่วนสี่ให้ใช้ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างเพื่อให้สามารถใช้ได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนยังไม่พอเจ้าตัวนี้เขายังมีช่อง ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จมือถือมาให้อีกด้วยไลฟ์กันไปยาวๆไม่ต้องกลัวสะดุดเพราะว่าแบตหมดและเจ้าตัวนี้เมื่อใช้ความสว่างสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สอง ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สิบ ชั่วโมงเพราะเจ้าตัวนี้เขามีแบตเตอรี่ในตัวถึง แปดพัน มิลลิแอมป์วัสดุคุณภาพดีแข็งแรงทนทานน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมและคุณสมบัติทั้งหมดนี้ก็อยู่ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองแล้วสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาลองเล่นสินค้าใหม่ได้ก่อนใครที่หน้าร้าน Aiman Shop เลยนะคะแล้วคลิปหน้าเนทจะมาแชร์ item อะไรดีๆให้เพื่อนๆดูอีกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ได้ที่ช่อง Aiman Studio และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาด item อะไรดีๆจากเนทอีกนะคะแล้วคลิปนี้เนทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย